สวัสดีครับทุกคนครับ needThai Forex นะครับ วันนี้จะสอนอ่านแท่งเทียนแท่งกราฟ แบบ basic นะนิดๆหน่อยๆนะครับผม โอเค แบบนี้คือชน Bollinger แล้วชน Bollinger แล้วเดี๋ยวเอานี่ชน Bollinger แล้วชน Bollinger แล้วนะครับ ไม่ต้องไปซูมอะไรมาก หรือก็ดู กราฟเส้นประกอบก็อย่างที่สอนไป ในคลิปก่อนๆแต่ทีนี้วันนี้จะมาสอนดูแท่งเทียนว่าลักษณะแท่งเทียนมันเป็นยังไงอ่านยังไง ปกติเนี่ย สามสี่แท่งมันก็จะเปลี่ยนสีสามแท่งก็จะเปลี่ยนสีนะครับผมทีนี้เนี่ยผมจะดูตอนที่ <coughs> แท่งเนี้ย ดูตรงกากบาทไม่ใช่กากบาทที่ผม ชี้ให้ดูก็คือแท่งสีเขียวเนี่ยมันทิ้งหางเอาไว้ คือหางนี่คือมันเคยไปทางนั้นมาแล้วแล้วมันดันกลับทางมาเหมือนหอยทากทิ้งหางทิ้งขี้เอาไว้หอยทากทิ้งหางไว้ทีนี้เนี่ยถ้ามันดันขึ้นแบบเนี้ย สมัยก่อนอาจจะคิดว่ามันจะดันขึ้นเป็น buy เหมือนจะเป็นแบบเนี้ย แต่ถ้ามันชน Bollinger ด้านบนแล้วมันดันขึ้นแบบเนี้ยให้เราเข้า sell ไปเลย ให้เราเข้า sell อย่าลืมดูกราฟเส้นก่อนกราฟเส้นต้องหักมุมด้วยเพราะบางทีมันยังดันไม่หยุดมันยังดันไม่สุดแบบเนี้ย คือดันขึ้นนี่คือดันลง คือดันลงแบบเนี้ยให้ buy แต่ดันขึ้นแบบนี้ให้ sell ถ้าชน Bollinger แบบนี้แบบนี้นี่ไงดันขึ้นทิ้งหางไว้เรา sell นะครับผมแล้วเราก็ได้กำไรมันจะได้กำไร บ่อยหน่อยถ้าดูแท่งเทียนการดันของแท่งเทียนแล้วก็นับสีว่ากี่แท่ง โดยประมาณปกติส่วนมากมันจะสี่แท่งแล้วเปลี่ยนสีสี่แท่งแล้วก็เปลี่ยนสี อันนี้แบบนี้มันเกินมานะครับ1 2 3 4 5 6 7แท่ง แต่เราดูตอนที่มันชน Bollinger เท่านั้นแล้วต้องดูเส้นฟ้าเป็นหลักนะครับผม นี่แบบนี้ หันหัวลงเลยเห็นไหมพอชนปุ๊บ นะครับ แล้วก็พยายามดูระดับแท่งด้วยว่า ระดับแท่งว่ามันดันไปทางไหนนะหรือว่า แท่งต่อไปมันดันขึ้นหรือว่าแท่งต่อไปมันดันลงหรือว่าอะไรยังไงนะครับผม แบบเนี้ยพอแท่งต่อไปมันดันขึ้นปุ๊บ sell ไปเลยเพราะมันทะลุมันชน Bollinger แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเส้นสีฟ้าอยู่บนก็รอ buy นะนี่คือรอ buy ก็คือ พอแท่งสีส้มดันลงมาชน Bollinger ปุ๊บ ค่อย buy นะครับผม ถ้า ให้ดีที่สุดคือรอแท่งที่มันลักษณะแบบเนี้ยมันจะดูง่ายไอ้ที่มันทิ้งหางไว้ยาวๆเนี้ยมันจะดูง่ายมันจะเข้าง่าย ถ้าเป็นแท่งสีส้มทิ้งหางลงมาแล้วเข้า buy ถ้าเป็นแท่งสีเขียว ทิ้งหางขึ้นไปแล้วเข้า sell ประมาณเนี้ยแต่ต้องชน Bollinger นะแล้วต้องตรง condition กับเส้นสีฟ้าของเรานะครับผม นะครับ ก็ลองฝึกดูมัน ฝึกไปเดี๋ยวมันจะเห็นได้ชัดมันจะง่ายขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรมากกับอ่านกราฟมันจะเป็นประมาณนี้แบบนี้คือรอ sell เนาะ นี่คือรอที่จะ sell ก็คือ รอแท่งสีเขียวไปชนด้านบนแล้วก็ sell นะครับผม แล้วก็รอกราฟเส้นหักมุมนะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้ เนาะ คือถ้าใกล้ๆ Bollinger บางทีก็เทรดได้เนี่ยแต่นี่มันไปชนมันแล้วหางมันเนี่ย ชนไปแล้วมันก็หักลงนะครับ จริงๆถ้ามันใกล้ๆ Bollinger ใกล้ที่สุดนะก็พอจะเทรดได้แล้วถ้ามันยังใกล้ไม่มากก็ยังเทรดไม่ได้แล้วก็อย่าลืมว่ามันต้อง line chart กราฟเส้นหรือ line chart มันต้องหักมุมสัก 2-3 มิลขึ้นไปก่อนแล้วค่อยเข้าออเดอร์ก็ได้นะครับผม มันจะมีแรงดันมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจได้นะครับผม มีอะไรก็สอนดูกราฟแท่งเฉยๆนะครับผม เราจะสังเกตตรงกลางแท่ง ว่าแท่งตรงกลางแท่งเวลามันสร้างแท่งต่อไปเนี่ยมันอยู่ ต่ำกว่ากลางแท่งหรือว่าอยู่เหนือกว่ากลางแท่งเดิมนะครับคือกลางแท่งเดิมเนี่ยถ้ากราฟต่อไปมันอยู่ต่ำกว่ากลางแท่งเดิมคือมันเริ่มลงมาหน่อยหนึ่งถ้าดันขึ้นไปก็คือดันขึ้น เหมือนกับBollinger ชน Bollinger ตรงนี้ ตรงนี้นะ เนี่ยจากกลางแท่งเดิมมันดันขึ้นไปนะครับผม ที่มันเป็นสีส้มลากออกมานี่คือมันเป็นสีเขียวมาก่อนนะครับมันถึงไปถึงข้างบนสีส้มสีเขียวมันจะเปลี่ยนตลอดถ้ากราฟมันวิ่งอยู่จนกว่ากราฟมันจะหมดแท่งสำหรับ RA 3 ก็คือวิ่งครบ30จุดมันหมดแท่งมันก็จะเป็นสีล่าสุดที่มัน หยุด30จุดตรงนั้นแล้วก็เปลี่ยนแท่งใหม่นะครับผมคือทุกๆ30จุดมันจะสร้างแท่งใหม่สำหรับ RA 3นะครับผม ก็คือเนี่ยเราดูว่า อย่างตัวนี้เนาะกลางแท่ง เนี่ยถ้ามันวิ่งอยู่มันจะเป็นแท่งสีเขียวดัด สร้างขึ้นก็คือมันยังขึ้นอยู่ รอให้มันวิ่งขึ้นไปทะลุ Bollinger แล้วค่อยเข้า sell แล้วก็เช็คกราฟเส้นด้วยนะครับอย่าลืมเช็คกราฟเส้นประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกัน พอกลางแท่งเนี้ยมันเป็นลงไงแล้วก็กลางแท่งนี้เป็นขึ้นไปมันถ้าก่อนหน้านี้ที่เป็นสีส้มเป็นสีเขียวขึ้นไปชน Bollinger แล้วเราก็เข้า sell อีกรอบประมาณนี้ถ้าเรานั่งอ่านกราฟดูกราฟนะ แต่ไม่ต้องซูมก็ได้เราดูคร่าวๆวิเคราะห์คร่าวๆอย่างที่สอนไปนั่นแหละมันแต่อันนี้ให้อ่านกราฟคร่าวๆเป็นแล้วได้มองออกว่าโอเคนะตอนนี้มันกำลังจะไปทางไหนตอนนี้มันแรงไปทางไหนเราก็ได้ดูออกมากขึ้น ก็เท่านี้เองลองไปฝึกดูเดี๋ยวมันจะ เข้าใจไปเองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนี่สอนอ่านกราฟเฉยๆนะครับผมแล้วก็เวลาเทรดนั้นแนะนำแล้วนะครับ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะครับผม 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นแล้วก็หลัง 2 ทุ่มถึงตี 2นะครับช่วงกลางคืนตลาดจะวิ่งดีที่สุดนะครับ ส่วน RA 80เราไม่ต้องเช็คบ่อยนะครับ 2-3 วันเช็คทีแล้วจำเอาก็ได้เพราะมันไม่ค่อยเคลื่อนไหวอยู่แล้ว มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ 2-3 วันเช็คทีได้ตัวนี้จดเอาหรือว่าจำเอาได้นะครับเพราะฉะนั้นพอเราจำ RA 80ได้หรือจดออกมาเรารู้แล้วว่า มันจะไปทางไหนเนาะเราก็มาดู RA 8ได้เลยตอนนี้เราเส้นสีฟ้า RA 8ลงมาอยู่ใต้กราฟนะครับ แล้วก็ดู RA 3ได้เลย มันจะวิเคราะห์ได้เร็วขึ้นถ้าเราจำ RA 80 ได้ แล้ว2-3วันเราเช็คทีได้นะครับผม ตรงนี้น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับผมก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรน่าจะเทรดได้สบายๆอยู่แล้วก็อย่างที่เห็นกันนะครับ หลายคนเทรดได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับ ถ้าชอบเทคนิคที่สอนก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนะนำเพื่อนได้นะครับ ลิงก์สมัครอะไรอยู่ใต้กราฟนะครับ ขอบคุณครับ ก็วันนี้มีเท่านี้สอนดูอ่านกราฟคร่าวๆเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก คือกราฟที่จริงก็อ่านแค่นี้แหละไม่ต้องไปเรียนอะไรเยอะกราฟเราดูแค่นี้พอ เราจะเน้นเส้นเทคนิคพวกนี้เป็นหลักพวก EMA กับBollinger เป็นหลักสำหรับสูตรเรา มันไม่มีอะไรเลย มันแค่เนี้ยมันแค่หาจังหวะเข้าดักทางเอานะครับผมก็ได้กำไรแล้ว มันง่ายมากๆนะครับผม แต่ที่สอนดูแท่งกราฟเพราะเราได้รู้ว่าแรงดันมันไหนแล้วได้พออ่านกราฟออกบ้างแล้วมันจะได้ตัดสินใจเข้าออเดอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูกราฟเส้นช่วยแค่นั้นเองนะครับผมไม่มีอะไรจะแนะนำ time frame ที่มันเห็นกราฟชัดๆเลยแต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้คือ Renko 2มันเห็นกราฟชัดๆเลยนะครับนี่ก็ชัดอาจจะชัดเกินไปเนาะแต่ว่ามันชน Bollinger มันเห็นได้ง่าย ขึ้นคือขึ้นลงคือลงมันจะไม่มีแบบว่ามันจะไม่มีแบบว่าหางแท่งหางเส้นอะไรมาให้ดูนะครับผมมันจะเป็นแท่งขึ้นคือขึ้นลงคือลงเลยแบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากก็คือ RA 3นั่นแหละนะครับผมที่สามารถเปิดและสามารถตั้ง TP ทำกำไรได้โอเคนะครับผมระยะการทำกำไรมันโอเคที่สุดนะครับผมแต่บางคนก็ใช้ RA 8ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ฝึกๆไป หา TF ที่ยังถนัดนะครับ จะ 8 หรือ 3 ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณครับ